ถ้าคุณเป็นคนยิงโฆษณาบน Google Ads นะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึง 4 แนวทางที่ Google แนะนำเพื่อจะทำโฆษณาบน Google Ads ให้ได้ผลมากที่สุดครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้ผมขอนำเสนอสิ่งที่ Google แนะนำเลยนะครับ เป็นแนวทางในการที่จะทำโฆษณาด้วย Google Ads และให้ได้ผลมากที่สุดนะครับ ข้อมูลที่ผมจะเล่าให้คุณในวันนี้นำมาจากเว็บไซต์ Think with Google นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์แล้วก็ข้อมูลไว้ให้เลย คุณสามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ผมจะมาสรุปให้คุณเห็นว่า Google เขาบอกอะไรเราบ้างสำหรับคุณที่ทำโฆษณาบน Google Ads นะครับ ผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลย เพื่อจะเป็นแนวทางในการทำโฆษณาบน Google ให้ได้ผลมากที่สุดครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ สิ่งที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้นะครับ เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ Think with Google นะครับ Google เขาได้รวบรวมข้อมูลสำหรับแนวทางในการทำการตลาด แล้วก็ข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้าหรือผู้ใช้งาน Google หรือผู้ใช้งานต่างๆ บนโลกออนไลน์นะครับ คุณสามารถจะเข้าไปดูข้อมูลได้เลย มีเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์อยู่บนหน้าจออยู่บนด้านล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับ คุณสามารถจะเข้าไปดูข้อมูลได้เลย ปกติผมจะเข้ามาดูเป็นประจำครับ เพื่อจะดูข้อมูลต่างๆ เกี่ยวข้อมูลผู้บริโภค มีแนวคิดต่างๆ ที่ Google เขาแนะนำนะครับในมุมของการทำการตลาดนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาเจอข้อมูลตัวนี้ครับ แนวทาง 4 ข้อในการทำโฆษณา Google ให้ได้ผลมากที่สุด ผมก็จะเอาตัวเนี้ย ผมก็เลยคลิกเข้าไปอ่าน แล้วผมคิดว่าข้อมูลน่าสนใจ ผมก็เลยจะเอาข้อมูลตัวเนี้ยมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้ ไฮไลท์ของมันคือตรงนี้เลยครับ คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลได้ด้วย เดี๋ยวลิงก์ตัวนี้ผมวางไว้นะครับ จริงๆวางไว้แล้วเดี๋ยวคุณเข้าไปดูได้เลย มันจะออกมาเป็นคู่มือแบบนี้เลยครับ ในนี้จะมี information ที่น่าสนใจที่เขาสรุปมาเพื่อจะทำให้การทำโฆษณาบน Google มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมก็เลยจับมาเป็นช็อตๆ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณฟังในวิดีโอตัวนี้แบบสั้นๆนะครับ เครดิตทั้งหมดต้องยกให้ Google เลยครับ เพราะนี่เป็นของ Google นะครับ แต่ผมมาเล่าให้คุณฟังแบบย่อๆก่อน ใครที่สนใจก็อาจจะเข้าไปดูในเชิงลึกจากลิงก์ที่ผมให้แล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมเริ่มอย่างนี้นะครับ ผมตัดข้อมูลในที่น่าสนใจมายำรวมไว้ในสไลด์นะครับ จะได้เล่าให้คุณฟังแบบกระชับกระชับนะครับ ชื่อหัวข้อก็ตามนั้นเลยแนวทาง 4 ข้อทำโฆษณา Google Ads ให้ได้ผลมากที่สุด อันนี้ต้องให้เครดิตเต็มๆกับ Think with Google เลยนะครับ เขาสรุปมาเป็น 4 แนวทางแบบนี้ครับ ข้อที่ 1 ใช้ call to action ที่ชัดเจน สอดคล้องกับเป้าหมายแคมเปญ เดี๋ยวเขาจะอธิบายในรายละเอียด ผมเอาตัวอย่างมาให้คุณดูนะครับ call to action ก็คือเวลาลูกค้าเห็นโฆษณาคุณใหญ่เขาทำอะไร คลิกซื้อเลย คลิก Add friend เข้ามาคลิกลงทะเบียนนั้นคือ call to action นะครับ ข้อที่ 2 สร้าง Creative หลากหลายรูปแบบ เพื่อเข้าถึงลูกค้าได้อย่างครอบคลุม Creative ถ้าพูดง่ายๆก็คือตัวโฆษณานั่นเองเป็นแบบรูปแบบ text ตัวอักษรเป็นวิดีโอเป็นรูปภาพ รูปภาพควรเป็นไซส์ไหนดี เขาบอกให้ทำแบบหลากหลายเลย เพื่อมันจะได้เข้าไปถึงหลากหลายแพลตฟอร์ม จริงๆ Google Ads ก็ไม่ใช่มีแค่บน Google Search อย่างเดียวนะครับ มี YouTube มีเว็บไซต์ต่างๆ มีแอปพลิเคชันที่คุณสามารถจะทำโฆษณาได้ งั้น Creative หรือรูปภาพที่ใช้วิดีโอที่ใช้ควรจะมีหลากหลายนะครับ 3. ทำรูปภาพหรือวิดีโอให้เข้ากับหน้าจอโทรศัพท์ ก็อารมณ์ประมาณว่าคนลูกค้าเราส่วนใหญ่เนี่ย เข้าหาเราด้วยโทรศัพท์ใช้มือถือในการใช้ค้นหาข้อมูลหรือเล่นโซเชียลอะไรต่างๆเหมือนเวลาที่เราทำข้อความโฆษณาหรือทำรูปภาพวิดีโอเราต้องนึกเสมอว่าเขาจะดูผ่านมือถือเลยนะครับ งั้นเราต้องทำรูปภาพให้เหมาะสม หรือวิดีโอให้มันเหมาะสมกับมือถือนะครับ ส่วนใหญ่เขาควรจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่าจะเป็นรูปแนวนอน สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ประมาณ แล้วแต่ถ้าเป็นของ Google Ads เนี่ย 1,200คูณ1,200 พิกเซล หรือถ้าเป็นวิดีโอก็เป็นแบบแนวตั้ง ไอ้นี้แล้วแต่ว่าจะไปแพลตฟอร์มไหน แล้วข้อที่ 4 ข้อนี้ผมคิดว่าสำคัญมาก ทดสอบ Creative แล้วก็เรียนรู้ผมเขียนไว้เสมอเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะงั้นเราจะทำอะไรที่มันหลากหลาย แล้วเราต้องลองไป run โฆษณา test ทดสอบดู แล้วเราค่อยมาเรียนรู้จากผลลัพธ์ แล้วก็มาปรับปรุงโฆษณาของเรา นี่เป็น 4 ข้อที่เขาเขียนมาเป็นแนวทางนะครับ แล้วผมก็ตัดตัวอย่างมาให้คุณดูอีก นะครับ อันแรกเลยเขาบอกนี่ผมอ่านแล้วมันน่าสนใจเขาบอกว่า consumer report helpfulness as their top request of brand ก็แปลว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขา สนใจอะไรบางอย่างเนี่ย 78%เขาบอกว่าโฆษณาควรจะ บอกว่าแบรนด์สามารถที่จะช่วยเขาได้ยังไง มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเขาได้ยังไงนะฮะ saying ads should show how brands can be helpful in everyday life 78%ของ consumer หรือลูกค้าของคุณเนี่ยเขามองหาอะไรบางอย่างที่จะตอบโจทย์เขา งั้นการที่คุณจะมาทำโฆษณาบอกถึงตัวเอง โชว์ภาพลักษณ์ตัวเองมันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ เพราะว่า information ในโซเชียลในมือถือมันเยอะมากเลย สิ่งที่เขามองหาคือมันจะเป็นประโยชน์อะไรกับลูกค้า 78%ของคนลูกค้าทั้งหมดที่เขา survey มามันเป็นแบบนั้นเลย เขาต้องการข้อมูลแบบนี้ เพราะงั้น คุณซูแซนที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Google User Experience เขาบอกอย่างนี้นะครับ ผมเลยตัดช็อตนี้มา well structured and compelling assets ensure your campaign can drive optimal results อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย งั้นเราต้องจัด แคมเปญโฆษณาของเราให้มันเป็น well structure ให้เป็นโครงสร้างที่ดี แล้วก็ต้องมี asset compelling ก็คือมันน่าจะดึงดูด โครงสร้างที่ดีความหมายจริง ๆ เชิงลึกมันคือเราต้องจัดระเบียบของโฆษณาให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น Google Search คุณก็อาจจะต้องมีภาษาเขาจะเป็น ad group กลุ่มโฆษณากลุ่มโฆษณานี้เกี่ยวกับหินแกรนิตไอ ad ของเราก็ต้องเกี่ยวกับหินแกรนิต กลุ่มโฆษณานี้เป็นบริการติดตั้งหินก็ต้องเกี่ยวกับบริการติดตั้งหิน เวลาคน search หาหินแกรนิตก็เจอ ad ที่เกี่ยวหินแกรนิต คน search หาบริการติดตั้งหิน ก็เห็นรูปภาพที่เรากำลังบริการติดตั้งหินอะไรแบบนี้คือสิ่งที่คุณซูซานเขาบอกไว้ ทั้งหมดนี้มันจะช่วยตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้ากำลังมองหาเพราะ 78%ต้องการอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาขยายความให้คุณเห็นก่อนว่าไอ้ข้อมูลตัวนี้เป็นอย่างไร ซึ่งในคู่มือที่คุณสามารถดาวน์โหลดได้มีหมดเลยนะครับ แล้วนี่เขาบอกว่า 1 คือ call to action ต้องให้มันชัดเจนถ้าคุณดูตัวอย่างหน้าจอนะครับ โฆษณา Google Ads เป็น Google Search นะครับ งั้นเวลาเขียนข้อความโฆษณามันจะมี headline ภาษาไทยเรียกบรรทัดแรกตัวสีน้ำเงินเนี่ยฮะ ก็บางครั้งเราอาจจะใส่ชื่อแบรนด์ Eco Style Eco Style ให้เขาเห็นว่านี่เป็นแบรนด์ของเรา แล้วก็มีข้อความกระชับกระชับ เสร็จแล้วใน description หรือ extension เนี่ยเราสามารถจะใส่ภาษาอังกฤษเรียก offer หรือ promotion ต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจ แล้วก็ทำให้เขา action เข้ามา นึกออกไหมครับ นี่คือแนวทางที่จะไป ก็คือทำให้โฆษณามันชัดเจนว่า call to action คืออะไร ตอนนี้ call to action ของคุณคนนี้คือ เฮ้ย มันมี 25%โคลดราคาอยู่นะ แล้วก็ free shipping เนี่ยทำให้มันเด่นๆ อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า headline ที่มี offer ตัวนี้ผมคิดว่าน่าสนใจเป็นข้อมูลทางสถิติเลยผมเลย copy มาให้คุณดู perform up to 38%อ่ะผมแปลเป็นไทยเลยนะครับ headline ที่บอกถึงโปรโมชั่นเลยเนี่ยทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพดีกว่าถึง 38%มากกว่า headline ที่ไม่มี offer นะครับ แล้วก็ description ถ้ามี offer ตัวเนี้ยจะทำงานได้ดีกว่า 27%ในถ้าเปรียบเทียบกับ description ที่ไม่มี offer headline ก็คือตัวสีน้ำเงินอย่างเงี้ย ถ้าคุณสามารถใส่โปรโมชั่นหรือ offer ข้อนำเสนออะไรต่างๆ ได้เนี่ย ประสิทธิภาพจะดีกว่าตามข้อมูลที่เขาไปดูข้อมูลทางสถิติมา description ก็ตัวด้านล่างเนี่ยครับ มันแล้วแต่ว่าเราสามารถใส่ตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็จะทำให้ทำงานได้ดีกว่า 27%เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานทำโฆษณาบน Google Search ดูคุณเห็นข้อมูลนี้แล้ว คุณอาจจะลองไปปรับแต่งให้ headline ของคุณเนี่ยลองใส่สามารถแทรก offer ไปได้ไหมแต่ headline มันจะบรรทัดมันจะสั้นๆนะฮะ30 ตัวอักษร ถ้ามันไม่ได้ข้างล่างที่เป็น description ลองใส่ดูนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ อันที่ 2 ให้ใช้ extension ถ้าคุณเข้าใจนะ มันเป็นส่วนขยาย เขาบอกว่าใส่ extension เนี่ยมีโอกาสทำให้โฆษณาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะมันได้ information ที่ลูกค้าจะสนใจมากขึ้นนะฮะ extension ก็ตามรูปภาพเลยครับ ด้านล่างมันสามารถใส่ปุ่มโทรศัพท์ได้ถ้าเป็นโฆษณาบน Search นะฮะ Google Ads เขาเรียก Call Extension หรือจะมีที่เป็น Location Extension ก็ได้คลิกแล้วไปที่ Google Map ร้านของคุณเลย มันทำให้ลูกค้าสะดวกสบายมากขึ้น หรือจะใส่กดไปไปลิงก์ไปหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเองผมลิงก์ไปหน้า Facebook ก็ยังได้ ลิงก์ไป Line ของเราก็ได้ Line OA นะครับเขาเรียก Site Link Extension ก็สามารถใส่ได้ ในที่เขาแนะนำคุณควรจะใช้ extension 3-4 อย่างในข้อความโฆษณาของคุณนะครับ ถ้าคุณทำโฆษณาของบน Search อยู่คุณคงจะเข้าใจผมนี่เป็นสิ่งที่ Google แนะนำ โอเค อันนี้ก็สวยผมเอามาในภาพมันดูแล้วน่าเข้าใจกว่า มันมีรูปพิซซ่าเห็นไหมครับ อันนี้ good แต่เขาบอกมีอันนึง better คนกำลังงับพิซซ่าอยู่ เขาบอก add real life context and relatability by showcasing your product is in use by one or more people อารมณ์ประมาณว่าจริง ๆ แล้ว อย่าโชว์สินค้าเดี่ยวๆ ถ้าเป็นไปได้มีคนกำลังใช้สินค้าอะไรเนี่ยจะดูดีกว่าเนี่ยเขาพิสูจน์มาแล้วครับ เขาบอกว่ารูปภาพ image that feature people perform over 30% better ถ้ารูปภาพที่มีคนเนี่ยจะทำให้โฆษณามีประสิทธิภาพมากกว่าถึง 30%นะครับ เลยเอามาให้คุณเห็นนะครับว่าเนี่ยคือสิ่งที่อาจจะนำไปใช้ได้ให้คุณได้เป็นไอเดียนะครับ แล้วเขาบอกว่านอกจากจะมีรูปคนแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้ามันมี ผมอ่านภาษาอังกฤษนะ also feature a wide variety of people ถ้าเป็นไปได้มีรูปคนที่หลากหลายยิ่งดีใหญ่ เขาบอกว่าเวลาเราเห็นรูปคนถ้ามัน relate กับเรา เช่นผมอายุ 50 กว่า เห็นคนแถวๆ50 กว่า มีโอกาสที่ผมจะ engage กับโฆษณาได้มากกว่า เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นตัวเรานะครับ งั้นเขาเลยอยากให้ถ้ามีรูปคนอาจจะลองเล่นรูปคนที่มันหลากหลาย ช่วงอายุนะครับเขาบอก 64% of consumers say they took some sort of action after seeing an ad that they consider to be diverse or inclusive ก็คือถ้าเขาเห็นว่ามัน relate กับเขาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะ action มากกว่า งั้น Google เลยแนะนำว่าให้เป็นไปได้ไหม ถึงจะมีรูปคนให้มันเป็นรูปคนอะมีทั้งผู้ชาย มีทั้งผู้หญิง แล้วแต่ว่า target group คุณเป็นใครนะครับ ก็อาจจะมีเด็กด้วย หรืออาจจะมีคนใน action ต่างๆ ในอาชีพการงานต่างๆ ให้มันหลากหลายมากขึ้น มันอาจจะ relate กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายคุณได้ดีมากขึ้นนะครับ อ่ะใกล้หมดแล้วครับ ถ้าเป็น Image วิดีโอภาพนี้มันก็สื่อเหมือนกันมี 2 อย่างเขาบอกมีสินค้าเฟอร์นิเจอร์ลดราคา 25%เลย แต่เขาบอกภาพขวาดีกว่าที่เป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเวลาเราจะเน้นอะไรเนี่ยขอให้เนี่ยให้ frame เขาใช้คำว่า framing คือให้มันเน้นชัดๆไปเลย อย่าให้มันกว้างมากนัก มันทำให้ลูกค้าดูไม่ออกว่าเป็นสินค้าตัวไหน ถ้าคุณดู framing ของทางด้านขวานะครับเห็นชัดๆเลยว่าเออเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ตัวนี้แล้วดูการให้แสงสิครับ ก็เขาบอกว่าให้เนี่ยให้แสงที่เป็น natural light น่าจะดีกว่า ก็ประมาณแบบนี้ก็เลยเอามาให้คุณดูว่าถ้าสองภาพนี้ Google บอกภาพขวาดีกว่าครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วใน Image พอเรา concern ว่าหลายๆ คนใช้มือถือในการเข้าเห็นโฆษณาของเรา งั้น Image ถ้าเป็น Product ของ Google Ads เนี่ยเขาให้เน้นไปที่ pic รูปภาพที่คมชัดเลย คมชัด และขนาดควรจะสูงกว่า 1,200 พิกเซล จริงๆก็คือ 1,200คูณ1,200 พิกเซลนะครับ มันจะดีมากเลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้เป็นรูปภาพคมชัด ดูเครื่องหมายถูกข้างล่างมีรูปเค้ก2เค้กนะครับ เขาบอกว่า รูปเค้กควรจะชัดเจน แล้วก็ถ้ามีตัวหนังสืออะไรบางอย่าเยอะ อย่าเยอะนะครับ ผมเอามาแปะให้คุณดูอีก เขาบอกว่าทางด้านขวานะครับ image with no overlay text คือ image เดียวๆเลยเนี่ยไม่มี text อะไรมา overlay หรือคือมันอยู่ทับซ้อนเลย หรือ overlay text under 20 character หรือมีแค่ text น้อยๆ ประมาณ 20 ตัวอักษร perform up to 1.2 เท่า better ก็ประมาณว่าเฮ้ยถ้ามีรูปภาพควรมีตัวหนังสือน้อยๆ อย่ามาก ยิ่งมีมากเท่าไหร่ performance ของโฆษณาไม่ค่อยดี ถ้าดูจากสถิตินะครับ ผมก็เอาตัวเนี้ยมาให้คุณดูเพราะหลาย ๆ ครั้งผมเห็นคุณทำโฆษณาคุณเขียน text เยอะมากเกือบจะเป็นโปสเตอร์เลย ซึ่งพอไปอยู่ในมือถือมันไม่ค่อยช่วยอะไร เพราะคนก็ไม่เห็นอยู่ดี งั้นเน้น key message สั้นๆ ให้เขาเข้าใจได้ใจความดีกว่า แล้วค่อยมาเขียนข้อความโฆษณาที่หลัง หรือคลิกที่ภาพแล้วไปที่เว็บไซต์แล้วเราค่อยเขียน detail น่าจะดีกว่าครับ นะครับ อันสุดท้ายแล้วครับ ถ้าเป็นวิดีโอเขาบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยดูจากภาพเลยครับ ให้มันมีสีสันน่าจะดีกว่า ที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ และตัวหนังสือใหญ่ ๆเขาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เขาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเขาบอกว่าพยายามใช้ brightness and contrast to make sure ว่า your ad it is easily visible on small screen เขาบอกว่าถ้าจะเตรียมวิดีโอเนี่ยหรือจริงๆแล้วภาพด้วยควรจะเป็นอะไรที่มัน contrast ที่มันสีมันแจ่มๆสดใส เพราะอยู่ในมือถือ small screen สกรีนมันเล็ก มันจะเห็นชัดเจนมากกว่า แล้วก็ควรทำตัวหนังสือใหญ่ ๆ นะครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำของ Google จริง ๆ มีหลากหลายอีกนะครับ อยู่ในนี้ถ้าคุณไปอ่านดูมันจะมีแนวทางด้านล่างอีก ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากเลย ที่สำคัญข้อมูลตัวนี้เป็น PDF เนี่ยคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มีด้านล่างอีกเขาจะมีแนวทางเยอะแยะเลยในการที่จะปรับแต่งโฆษณาของคุณในรูปแบบต่างๆ ผมก็เลยเอาวิดีโอตัวนี้ทำเป็นวิดีโอสั้นๆหวังว่ามันจะเป็นกระชับกระชับเพื่อให้คุณเห็นแนวทางนะครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปใน Think with Google และดาวน์โหลดได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว เดี๋ยวผมจะทำข้อมูลให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวิดีโอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีอะไรอัปเดต ผมจะมานำเสนอในวิดีโอตัวถัดๆไปครับ